สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถยนต์มือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกทุกท่านได้รับชมกันค่ะ และคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่การันตีสภาพเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นนะคะ คันนี้การันตีสภาพเดิมไม่มีกลับสีเล่มไม่มีชำรุดสูญหายค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำหากลูกค้ารับรถไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ คันนี้เป็น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี โฉม All New ปี สองพันสิบเก้า นะคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้ารับรายได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน สามารถซื้อคนเดียวได้นะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สามารถซื้อคนเดียวเป็นเจ้าของคนเดียวได้ ถ้ารายได้ไม่ถึงนะคะ สามารถนะคะกู้ร่วมรวมรายได้ได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าที่รับรายได้ สองหมื่นห้าพัน ขึ้นไปมีอ่ามีการผ่อนบัตรเครดิตนะคะ มีสินเชื่อเครดิตดีผ่อนดีผ่อนตรง บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ก็สบายๆบัตรประชาชนใบเดียวค่ะนะคะ มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ พาไปดูด้านหน้าเลยนะคะ ดูทรงสปอร์ตเรียบหรูมากๆค่ะ คันนี้ได้ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เป็นไฟ bi-beam แอล อี ดี โปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light และ ควบคู่กับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ สภาพเดิมสวยเลยดูสปอร์ตสวยหรูมากๆค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากได้เอ่ออยากดูคันนี้นะคะ หรือว่าอยากรับชมมาทดลองขับกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง กรุงเทพค่ะ หรือว่าโทรมาหาน้ำหนึ่งได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ รถคันนี้เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน ขับมือเดียวค่ะนะคะ รถสวยมากๆ ขับมือเดียวนะคะ ข้อดีของรถปลดระวางจากหน่วยงาน เราสามารถรู้แหล่งที่มาที่ไปได้ รถคันนี้นะคะจะเข้าศูนย์เช็คระยะนะคะ หก เดือนเข้าที ปีหนึ่งเข้าที อันนี้ต่อศูนย์ได้เลย มาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางกันค่ะ แม็กเดิมจากโรงงานค่ะ แม็กปัดเงานะคะ ดิสเบรกสี่ล้อ แม็กห้ารูโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนเลยนะ มาดูซีรีส์ยางใกล้ๆค่ะ คันนี้นะคะ สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก แม็กขอบ สิบหก นิ้ว ยางปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะนะคะ ถือว่าได้ยางปีก็ค่อนข้างใหม่เลยนะ ก็ใช้ได้นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม อ่ะ มาดูในส่วนของซุ้มล้อค่ะ นี่ ซุ้มล้อนะคะ ใกล้ๆ เนี่ยค่ะ อ่ะ นี่นะคะ แม็กนะคะ สภาพ เดิมสวยค่ะนะคะ คันนี้สีเทานะคะ หรือว่าสี grey metallic นะคะ ตัวโฉม All New ปี สองพันสิบเก้า กระจกมองข้างนะคะ สีเดียวกับตัวรถ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ คันนี้นะคะ ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วด้วย ที่เปิดด้านนอกค่ะ เป็นโครเมียมนะนะ ด้านข้างไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอยลักยิ้มค่ะ สภาพเดิมสวยเลย ให้ดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของประตู คันนี้กระจกเดิมรอบคันเลยค่ะ นี่นะคะ ให้ดู ตัวน็อตนะคะ เดิมๆ สภาพเดิมสวยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรศัพท์ยกหูเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม นะคะ แล้วก็ในส่วนของแผงประตูตรงนี้จะได้เป็นสี two-tone สีเบจตัดกับสีดำนะคะ ตรงนี้จะบุด้วยหนังนะคะ เดินตะเข็บได้สีขาวที่เปิดด้านในนะคะ เป็นสีเทานะนี่ อ่ะ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ มาดูรอยต่อฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ตรงประตู ตัวน็อตนะคะ น็อตเดิมๆ ไม่มีรอยครูดรอยไข เนี่ยค่ะ สภาพเดิมสวยเลย นี่น็อตใกล้ๆ นะก็มีรอยปั๊มนะคะ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพัน เท่านั้น ราคาป้ายแดงนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน คันนี้นะ ราคาอยู่ที่ จากเดิมหน้าป้าย เดี๋ยวพาไปดูหน้าป้ายดีกว่า เดี๋ยวพาไปดูหน้าป้ายดีกว่า อ่ะ มาดูเนี่ยค่ะ รอยเมคอัพเดิมๆ สภาพเดิมสวยเลยนะคะ คันนี้ นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็คือแผงประตูด้านหลัง แผงประตูด้านหลังนะคะ มีตัวล็อกเด็กด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ซ้ายและขวาตรงประตูด้านหลังนะคะ ก็คือถ้ากันเด็กนะคะ ไม่ให้เปิดจากด้านในก็กดลง แต่ข้างนอกเปิดได้ ข้างในจะเปิดออกไม่ได้นะคะ อ่ะ มาดูแม็กด้านหลังกันบ้างค่ะ แม็กเดิมจากโรงงานค่ะ ดิสเบรกสี่ล้อเลยนะคะ แม็กขอบ สิบหก ยางปี ยี่สิบสาม แม็กห้ารูนะคันนี้ มาดูด้านท้ายกันบ้างค่ะ สภาพท้ายเดิมๆนะคะ ดูเรียบหรูดูทรงสปอร์ตเลยเห็นไหมนะโฉม All New มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะ สอง จุด นี่นะคะ คันนี้โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนค่ะนะคะ ด้านหลังได้เป็นไฟ แอล อี ดี ด้วย มาเปิดคันนี้นะคะ ก็เหมือนของโฉม อ่า Minor Change ก่อนหน้านี้เนาะ ก็คือสามารถเปิดจากด้านหลังได้ อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะดูด้านหลังมาก้มต่ำ ไหนๆก็ก้มแล้วนะคะ ก้มต่ำดูด้านล่างค่ะ ใต้ท้องเครื่องด้านล่าง คันนี้นะคะ ลูกค้าสนใจเข้ามาทดลองขับมาทดลองช่วงล่างได้เลยนะ โทรเข้ามาได้ค่ะ ปรึกษาได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม หรือว่า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า ด้านหลังกว้างมากๆนะคะ Toyota Corolla Altis เนี่ย ด้านหลังนี้เป็นรถที่เดินทางไกลนั่งสบายนะคะ ภายในกว้างขวาง อะไหล่หาง่าย ปัญหาจุกจิกนี้น้อย นี่นะคะ ตัวรอยเมคอัพต่างๆ คันนี้อ่ะไฟท้ายเดิมจากโรงงานเลยนะคะ รอยเมคอัพต่างๆ ไฟท้ายเดิมๆจากโรงงานค่ะ รอยเมคอัพต่างๆ สภาพเดิมสวยนะคะ รอยเมคอัพ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ Toyota Corolla Altis รุ่นนี้ตัว All New นะคะ สีสวยมากๆ นานๆจะเข้ามาทีนะคะ เข้ามาน้อยนะคะ ปกติจะมีเป็นสีบรอนซ์เงิน สีขาว สีดำเนาะ สีเทาก็นานๆเข้ามาทีก็มาพร้อมกับอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงค่ะ เนี่ยค่ะ รอยเมคอัพเดิมๆ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ คันนี้ไม่มีจมน้ำนี่ ลูกค้าท่านใดอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถสอบถามแอดไลน์โทรหาน้ำหนึ่งได้เลย เนี่ยค่ะ ร่องรอยด้านข้าง ไม่มีชนด้านหลังแน่นอน ไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ แล้วก็ไฟนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ รอยต่างๆ ด้านท้าย เนี่ยค่ะ ไฟท้ายไม่มีรอยแตก ไม่มีคราบไอน้ำเกาะ สีเทา สีนี้สวยค่ะนะคะ เป็นรถปลดระวังจากหน่วยงาน ข้อดีสามารถรู้แหล่งที่มาที่ไปได้ ติดคิ้วกันศาสตร์เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูภายในกันค่ะ คันนี้นะคะได้เป็นเบาะหนัง สีทูโทนนะคะ สีเทาตัดกับสีเบจ เนี่ยค่ะ ภายในนะคะ สีเทาตัดกับสีเบจมาพร้อมกับ ไอโซฟิกเชื่อมต่อกับคาร์ซีทนะคะ แล้วก็แผ่นยางรองมีให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนกระเป๋าจิงโจ้นะคะ หรือว่ากระเป๋าใส่เอกสารจะมีฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะคะตรงนี้ แล้วก็รุ่นนี้มีแอร์ด้านหลังให้ด้วย พิเศษตรงนี้แหละนะคะ ตัวโฉมก่อนหน้านั้นด้านหลังจะเป็นพวกชาร์จ ยู เอส บี เนาะนะคะ สิบสอง โวลต์นะคะ แต่รุ่นนี้เป็นรุ่น All New ด้านหลังก็จะเปลี่ยนเป็นแอร์ แล้วก็เบาะก็จะเป็นสี ทูโทนนะคะ ก็ดูทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะนะคะ ภายในก็เป็นโฉม body New Body เปลี่ยน body ใหม่หมดเลย อ่ะ นี่ก็คือตัวน็อตต่างๆ ประตูก็เป็นสี ทูโทน มาเลยนะคะ อันนี้คือโฉมภายในของ Altis หนึ่งจุดหก จี แล้วก็ประตูค่ะจะเป็นประตูแบบอัจฉริยะนะคะ ก็มีเบ้ากุญแจตรงนี้ อันนี้คือกุญแจของเขา ก็ดูทรงสปอร์ตนะคะ ก็ดูทรงสวยเลยแหละนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกุญแจเป็นแบบ Smart Entry นะคะ ก็เนี่ยค่ะ สัมผัส ล็อกนะคะ เปิดปิดแบบสัมผัสนะคะ อ่ะ มาดูภายในกันค่ะ นะ เมื่อกี้ดูด้านหลังแล้ว มาดูด้านหน้าของอ่าคนขับกันบ้างเนี่ยเห็นไหมเบาะก็จะดูทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะ ดูทรงเบาะ ดูทรงเบาะได้เลย ก็จะดูทรงสปอร์ต เป็นสี two-tone นะคะ สีเทาตัดสลับกับสีเบจ เดินตะเข็บด้ายสีขาวค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power multi function นะคะ ตัว หนึ่งจุดหก จี ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันด้านซ้ายมือ ให้ดูแผงประตูนะคะ ที่เปิดด้านใน ตัวเดิมนะจะเป็นโครเมียมตัวนี้จะเป็นสีเทา เทาเมทัลลิกนะคะ แล้วก็กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าฝั่งคนขับเป็นออโต้ คันนี้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อก อ่า กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ พับมือ เออไม่ใช่พับมือ พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าค่ะนะ ขอประทานอภัย พับไฟฟ้าแล้วก็ปรับไฟฟ้าด้วย เดี๋ยวมาดูในส่วนของตรงประตูตรงนี้ค่ะ ตัวน็อต เดิมๆนะคะ น็อตเดิมๆ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยสี่ก้าน นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เบรกมือ เกียร์นะคะ ก็ สามารถนะคะ เล่นเป็นเกียร์ manual manual นะคะ ได้ที่เกียร์ ตรงนี้ นี่ก็คือคอนโซลด้านหน้า มาดูเลขไมล์นะคะ ปุ่ม สตาร์ท นะคะ อยู่ฝั่งด้านซ้ายนะนะคะ จากเดิมเนาะ ตัวก่อนหน้านั้นจะอยู่ฝั่งด้านขวานะ อันนี้ก็คือ ไฟตัดหมอก อ่ะ อันนี้ก็คือ ด้านหน้านะคะ Multi Information Display นะคะ หน้าจอเลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนี่เลขไมล์ อ่ะ มองไม่เห็นละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เก้าพันสองร้อยสามสิบเก้ากิโล เดี๋ยวนะ มันไม่ซูม อ่ะ มันซูมแล้วนะคะ เมื่อกี้มันไม่จับภาพนะคะ คันนี้เลขไมล์นะคะ มองเห็นหรือเปล่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบเก้า กิโลนะคะ ปี สองพันสิบเก้า อันนี้ก็คือหน้าจอ อ่ะ หน้าจอนะคะ แอร์ อ่ะ อันนี้ก็รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ก็หน้าจอก็จะเป็นแบบเนี้ยค่ะ ตั้งขึ้นมาแบบนี้เนาะ เป็นแบบปุ่มกดนะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นแบบหมุน ระดับเสียง แล้วนี่ก็คือ เอฟ เอ็ม ก็สามารถเลื่อนช่อง เลื่อนช่อง เอฟ เอ็ม ได้ แอร์ นะคะ ก็เป็นดิจิตอลเนาะ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ นี่ จากปุ่มตรงนี้นะคะ ตัวการลื่นไถล จากอยู่ด้านขวาก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็ ปรับเปลี่ยนโฉมค่ะ ตรงนี้ก็วาง เหรียญต่างๆได้ อ่ะ นี่นะคะ ก็สภาพ สวยค่ะคันนี้ แล้วก็เบาะตรงนี้นะคะ ไม่ใช่เบาะสิ เก๊ะกลางนะคะ ตรง คอนโซลตรงกลางนะคะ ตรงที่เท้าแขนเนาะ ตรงนี้ก็จะมี อ่า ยู เอส บี power outlet อยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะ นี่ เปิดไฟก็ มองไม่เห็นอยู่ดีนะ แต่ว่าด้านหน้าก็สว่างขึ้น ก็มีไฟอ่านแผนที่ด้านหน้านะ แล้วก็ที่บังแดดค่ะ มีกระจก ที่บังแดดมีกระจกให้ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็เพดาน ตรงนี้นะคะก็เป็นกำมะหยี่มีไฟตรงกลางห้องผู้โดยสาร คันนี้นะคะมีถุงลมนิรภัยถึงเจ็ดใบด้วยกัน มาดูข้อมูลรถคันนี้ค่ะ คันนี้นะคะ ราคาตั้งขาย ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน แต่แต่แต่เราไม่ขายราคานี้ค่ะ ลดเหลือ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพัน เท่านั้น ปี สองพันสิบเก้า อันนี้คือเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เนาะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามน้ำหนึ่งเข้ามาได้เลยนะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้า และไปพาฟังเสียงเครื่อง กันด้วยค่ะ บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วนะคะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ ย้ำเบอร์โทรกันอีกหนึ่งรอบค่ะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม หรือ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า มาเริ่มจากกระโปรงกันดีกว่านะคะ กระโปรงรถนะคะนะมีรอยเมคอาร์ตนะคะ แล้วก็มีมอกเดิมนะคะ มีคำเตือนเดิมจากโรงงานนะคะ ข้อควรระวังนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ จากโรงงานเลยแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงยังคงสภาพดูใหม่ดูสวย รอยเมคอาร์ตเดิมๆก็ยังดูสวยอยู่นะคะ เนี่ยค่ะน็อตเดิมๆไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขสภาพเดิมสวยเลย ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพัน เท่านั้น รับรายได้อยู่ที่ประมาณ หมื่นเก้า หมื่นแปด หมื่นเก้า สามารถซื้อคนเดียวได้ค่ะ นะซื้อคนเดียวได้ ลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะคะคันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ อันนี้คือเครื่องห้องเครื่องนะคะ เครื่องไม่มีสะดุด ก่อนปล่อยเราเช็คในส่วนของแบตเตอรี่อยู่แล้วนะคะ ก็นี่ค่ะ แล้วก็มีการเช็คในเรื่องของอ่าน้ำมันเครื่องให้ด้วย อันนี้ก็คือคานหม้อน้ำด้านหน้า นี่นะคะ คานหม้อน้ำหม้อน้ำ อ่ะซีล ตรงเบ้าโช้คนะคะ ตรงนี้ ต่างๆ ร่องรอยเมคอาร์ตต่างๆ นี่นะคะ เบ้าโช้คลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้เลย ที่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม นะคะ คันนี้เป็น Toyota Corolla All New นะคะ Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลกว่าๆปี สองพันสิบเก้า เป็นรถปลดระวังจากหน่วยงาน ลูกค้าท่านใดสนใจ รับรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เพราะว่าคันนี้เริ่มผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพัน นะคะ รับรายได้ต้องเป็น สอง เท่าของค่างวด เก้า เก้า สิบแปด นะคะ ก็ตีไป เก้าพัน กว่าๆ ก็รับรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน สามารถซื้อคนเดียวได้ ลูกค้าที่มีเครดิตดีนะคะ จัดยอดได้เต็มฟรีดาวน์ได้เลย คันนี้สีสวยมากๆเลยค่ะนะ ลูกค้าท่านใดสนใจยกหูโทรมาหาน้ำหนึ่งได้เลย เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถเป็นเจ้าของได้นะคะ เพียงเตรียมเอกสารให้ครบอยู่ที่หน้าบ้าน มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านและจัดส่งรถสไลด์เลยค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ